สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันในช่อง เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับ ผมก็จะมานำเสนอเรื่องนะครับ เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ พระนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ เปรียบเทียบพระหล่อโบราณนะครับ เก่านะครับพระหล่อเก่านะครับ พระหล่อเก่ากับนะครับ พระ เนื้อเก่า แต่เอามาหล่อใหม่ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับลงกล้องนะครับส่อง ส่องด้วยกันนะครับเนาะ ก็ พระหล่อเก่านะครับวันนี้นะครับ พระเอกของเราก็จะเป็นนะครับ พระวัดห้วยเขนนะครับเนาะ ก็สร้างราวๆปีสองสี่ห้านะครับกลางๆถึงสองสี่หกศูนย์นะครับราวๆนั้นนะครับนะครับ ประวัติการสร้างนะครับสองสี่ห้ากว่าก็ประมาณร้อยกว่าปีนะครับร้อย นะครับร้อยห้าปีนะครับผม แล้วก็นะครับ พระเนื้อเก่ามาหล่อใหม่นะครับนี่ครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปืนแตกนะครับองค์นี้นะครับสร้างปี สองห้าสองแปดนะครับโดยนะครับ มีการขุด <laughs> มีการขุดพบนะครับพวกพระเทวรูปนะครับที่ชำรุดแตกหักนะครับ นะครับ ก็ ก็เอาเนื้อหามวลสารนั่นแหละครับเนาะมาหล่อนะครับ ที่วัดนะครับที่วัดท่านนะครับ เอาเนื้อหานั่นแหละครับ เอาพวกมวลสารนั่นนะครับมาหล่อนะครับ ตามประวัติก็คือไม่มีคือเอาเนื้อนั้นล้วนนะครับไม่มีเนื้ออื่นเจือปนนะครับผม ปีสองแปดนะครับนี่ครับ คือเนื้อเก่าทั้งหมดนะครับ เราก็จะมาส่องกันว่านะครับมีความนะครับ แตกต่างยังไงนะครับกับพระหล่อเก่ามาแบบดั้งเดิมนะครับกับ พระเนื้อเก่าแต่มาหล่อใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ ก็สองสี่ห้าหกนะครับ สองสี่หกศูนย์แล้วกันนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็สองห้าสองแปดนะครับ อันนี้ก็ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีนะครับก็ มีอายุพอสมควรนะครับกับ พระร้อยห้าปีนะครับเนาะ ก็ พระหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปืนแตกที่เอามา เปรียบเทียบวันนี้นะครับเนาะจะได้สบายใจนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ ก็มาพร้อมกล้องนะครับเนาะหลวงพ่อเงินนะครับนี่ กล่องก็ลอกๆหน่อยนะครับพี่ นี่ครับ ปืนแตกนะครับมันลอกหมดเลยนะครับเนาะ ก็ พระนะครับเนาะสามสิบ สามสิบเจ็ดปีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็ เอามาส่องกันดูนะครับจะได้เปรียบเทียบไป พร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็พระเครื่องนะครับ เราเรียนรู้ศึกษากันได้ครับเนาะของมันศึกษากันได้นะครับ นะครับ มันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ วันหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ที่ยังศึกษาวันนี้วันหนึ่งข้างหน้าอาจจะเป็น มือใหญ่เซียนใหญ่ก็ได้ครับมันไม่มีใครรู้อนาคตนะครับถ้ามีใครรู้อนาคตก็สัก ทักมาหาผมบอกหวยผมสักสิบห้าวันก็ได้ครับเนาะก่อนหวยจะออกนะครับเนี่ยครับงวดหน้านี่ครับเนาะ มาบอกผมก็ดีนะครับถ้าใครรู้อนาคตไม่ต้องรู้ไกลแล้วครับรู้แค่สิบห้าวันก็รวยแล้วครับเนาะ มาครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ นี่ครับใกล้ๆก่อนเนาะก่อนลงกล้องนะครับพี่ นี่ครับ ที่เห็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ที่เห็น ก่อนอื่นเลยนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นนะครับ ความตึงของผิวครับ นี่ครับ แบบนี้ครับเนาะความตึงของผิวครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ เห็นไหมครับ พระเก่าเขาจะนะครับ นี่ครับเขาจะเหี่ยวยุบย่นครับเพื่อนๆพี่นะครับ เขาจะเหี่ยวยุบย่นนะครับเนาะผมว่าเหมือนคนนะครับเนาะคนแก่กับคนหนุ่มสาวนะครับนี่ครับ ก็คือโลหะครับ โลหะผสมเลยเนาะ เขามีการเสื่อมครับเพื่อนๆพี่นะครับ โลหะผสมนะครับมันก็ไอตัวทำความเสื่อมก็คือสนิมนี่แหละครับ สนิมนี่แหละครับมันก็จะมีสนิมแต่ละ แต่ละอย่างของเขานะครับมันก็จะกัดกินไปนะครับไอตัวเสื่อมก็เสื่อมนะครับไอตัวยังอยู่มันก็ต้องปรับตัวนะครับมันก็สานกันเนี่ยครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ ที่เราเห็นเห็นตรงนี้นะครับเนาะ นี่ครับเป็น นี่ครับ ความเหี่ยวย่นนะครับเนาะ เหี่ยวยุบย่นนะครับเนื้อเก่านะครับกลับเห็นไหมครับ เนื้อเก่าจริงแต่มาหล่อใหม่ครับเห็นไหมครับ จะตึงครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ ตึงครับเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับตึง นะครับแต่เราลงกล้องส่องอีกทีนะครับแต่ตามซอกเขามีความเก่านะเพราะเนื้อเขาเก่าแต่ผิวสัมผัสเขาตึงครับ แล้วก็ถ้าเราเห็นอย่างนี้นะครับชัดๆก็นี่ครับ ธรรมชาติการสร้างเนาะนี่ครับ คราบขี้เบ้านะครับ เห็นไหมครับ ดินขี้เบ้านะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนี่ยฝังนะครับเนี่ย เนี่ย ธรรมชาติเอ้ยนะครับเนี่ยธรรมชาติการสร้างนะครับเนาะดินขี้เบ้าเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็นะครับมีนะครับเนาะเพราะหล่อโบราณนะครับก็มีนะครับ นะครับก็มีครับอันนี้ชิดจุดนี้มีครับพอมีนะครับเนาะ นะครับ แต่ดินขี้เบ้าก็ก็มีนะครับเนาะแต่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นสีโทนนี้นะครับก็มีครับเป็นตะกันตะกันนะครับแต่ไม่ชัดแบบองค์นี้นะครับเนี่ยองค์นี้ชัดนะครับตามซอกนะครับ ดินขี้เบ้าแห้งๆนะครับ แล้วก็สามนะครับก็ที่ผมเห็นก็ เป็นธรรมชาติสนิมครับเพื่อนพี่นี่ครับ นะสนิมซาแดงนะครับสนิมดำเนี่ยครับนี่ครับ แล้วก็สนิมเขียวของเพื่อนพี่นะครับนี่ครับ คราบออกไซด์นะครับ องค์นี้นะครับผม มันกลืนกันหมดอะครับเนาะ เขาคงหลอมแล้วมันกลืนกันหมดอะเพื่อนๆพี่นะครับมันเลยไม่ชัดเป็นแบบจุดๆๆนะครับ นี่ครับ เนาะ แล้วก็เนื้อหาอีกอย่างนะครับที่ ก็คือเขาเป็นทองเหลืองในยุคนั้นครับเนาะทองเหลืองยุคนั้นครับจะออกด้านๆอย่างนี้ครับ นะครับ นี่ครับ แต่ตรงนี้เขาดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆพี่เนาะสีสันเขาก็นะครับเนาะ เก่าจริงครับแต่สีสันเขาไม่ใช่เป็นทองเหลืองในยุคนั้นนะครับทองเหลืองในยุคนี้ก็เป็นทองเหลืองในยุคนี้นะครับมันจะมันจะใหม่ครับเพื่อนๆพี่นะครับ มันถึงถ้าใครดูเนื้อเป็นมันถึงทำเก๊ได้ไม่เหมือนนะครับเนาะ ทองเหลืองใหม่กับทองเหลืองเก่านะครับก็ มันยังพอดู รู้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ครับนี่ นี่ครับเนาะ แต่แงวพระเอกมาคนที่สามนะครับนี่ นี่ครับทองเหลืองใหม่ครับเพื่อนพี่ทองเหลืองใหม่ยุคนี้นะครับ นี่ครับ นี่ คือทองเหลืองเนาะมันก็เหมือนโทรศัพท์เหมือนรถเหมือนทีวีแหละครับเนาะมันก็ปรับ สภาพไปเรื่อยๆนะครับเนาะผสมอันนั้นทำให้อยู่คงนานคงทนนะครับเนาะ นี่ครับทองเหลืองยุคใหม่ครับกับทองเหลืองยุคเก่าเนี่ยครับ เขาจะออกด้านๆนะครับเนี่ยแห้งๆด้านๆนะครับสุกๆนะครับประมาณนี้ครับเนี่ย ทองเหลืองยุคยุคใหม่มันออกเงาๆเนี่ยนี่ครับ นะครับ ผ่านไปนะครับเนาะจุดสังเกตนะครับ แล้วก็ ถ้าเห็นจากตรงนี้นะครับก็ด้านหลังหน่อยนะเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับเนาะ ก็ มีหล่อไม่เต็มนะครับเพราะนะครับ สร้างวิธีการหล่อโบราณนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับใช้เนื้อหาเก่าก็เลยหล่อแบบเก่านะครับหล่อโบราณนะครับก็มีนะครับธรรมชาติเห็นไหมครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับหล่อไม่เต็มนะครับนะการหล่อโบราณนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับแต่นะครับเพื่อนๆดูในร่องเนี่ยครับ ดูในร่องเม็ดกรวดเม็ดทรายเห็นไหมครับเนี่ยจะมีความเก่านะครับ จะมีความเก่าธรรมชาติให้เราดูนะครับนี่ครับกับนี่ครับดินขี้เบ้าของเพื่อนพี่ นะครับ นี่ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งครับ ที่ผมว่าพอมีความต่างพอสมควรนะครับ ตะไบครับรอยตะไบ อันนี้นะครับพระเกือบสิบสี่สี่พระเกือบสี่สิบปีครับ ก็มีความเก่านะครับเห็นไหมครับผิวกลับนะครับแต่ยังพอเห็นร่องรอยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เห็นร่องรอยการตะไบนะครับ แต่องค์นี้ครับเนาะผิวกลืนแล้วครับนะแทบไม่เห็นแล้วเพื่อนพี่นี่ครับ แทบไม่เห็นละ นะครับแต่อันนี้ก็ดูเก่านะครับแต่มันยังพอมีนะครับเห็นไหมครับมันยังพอมีนะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับเนี่ยมันยังพอ รู้ว่าอันนี้เก่ากว่านะครับเนาะนะครับ นี่ครับ นี่ ก็มาเลยนะครับ ลงกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ เอาพระเก่าก่อนนะครับเนาะพระหล่อเก่า นี่ครับเห็นไหมครับ อย่างอื่นนะครับจุดแรกนะครับเนาะผิวสัมผัสครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ การสานกันของโลหะนี่ครับการเหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ครับ นี่ครับอย่างแรกนะครับที่ ที่ต่างนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับเห็นไหมครับการสานกันโลหะนะครับเป็นโลหะผสมครับเนาะ มีวันนะเห็นไหมครับมีการแยกตัวมีการอะไรนะครับเพราะโลหะผสมครับ แล้วก็ พระเนื้อเก่ามาหล่อใหม่ครับเห็นไหมครับ เขาจะตึงครับ แล้วก็การหลากหลายของวันนะเขานะครับเขาเป็นสีโทนเดียวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ จะตึงครับเพื่อนๆพี่ดูนะครับตึงครับ ก็สลับไปสลับมาอยากให้เพื่อนพี่ๆเห็นชัดๆนะครับต้อง ขออภัยนะครับถ้าบางคนที่แบบ ลายหูลายตาเนาะ อยากให้เห็นชัดๆครับเพื่อนๆพี่นี่ครับนะดูจีวรนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตามุ้งครับเห็นไหมครับเขาจะสานกันครับนี่ครับธรรมชาติของเก่านะครับกับนี่ครับของใหม่ นี่ครับเขาจะตึงครับ นะครับพระเนื้อเก่าจริงแต่หล่อใหม่เขาจะตึงครับนี่ครับ เขายังไม่เซ็ตตัวนะเท่าไหร่นะครับนี่ครับเนี่ย นี่ครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ อันดับสองนะครับก็ ธรรมชาติการสร้างเนาะ นี่ครับ ดูเพื่อนๆพี่ดูดินขี้เบ้านะครับตามซอกเห็นไหมครับ จะแห้งนะครับจีวรเห็นไหมครับจะแห้งจะฝังนะครับนี่ธรรมชาติการสร้างนะครับนี่ครับตามซอกนะครับ ดินขี้เบ้าครับนะ นี่ครับ แล้วองค์นี้ครับนี่ ก็พอมีนะครับแต่มันจะออกช้ำๆครับนะครับ นะครับเห็นไหมครับ แห้งครับนี่ ร้อยปีครับ กับสามสิบแปดปีนะครับเนี่ยมันจะออกยังฉ่ำๆเยิ้มๆอยู่นะครับนะ นี่ครับ แต่มีความเก่านะครับด้วยความที่เนื้อเขาเก่าครับแล้วก็อายุการสร้างเขา สามสิบแปดปีนะครับพี่เพื่อนๆพี่ ก็ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนาะสามสิบแปดปีนะครับนี่ครับก็พอมีความเก่าครับ แล้วก็นะครับ นี่ครับ วันณะสนิมครับนี่ครับสาแดงนะครับเนาะสนิมดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนะครับจีวรนะครับสาแดงนะครับ นะครับแล้วก็นะครับ ตามซอกก็มีนะครับเห็นไหมครับ ติดแน่นกับเนื้อนะครับสนิมออกไซด์ครับสนิมเขียวครับนี่ครับ แล้วมาดูองค์นี้ครับเนาะสนิมนะครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับเนาะยังยังไม่เกิดครับเพื่อนๆพี่นะครับ จะออกขาวๆนะครับกำลังจะไปครับแต่ยังไม่มีครับนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ คราบตะไบครับเฮ้ยรอยรอยตะไบเนาะ นี่ครับ พระหล่อเก่าครับเห็นไหมครับ ผิวจะกลับหมดแล้วครับเพื่อนๆพี่นะครับแทบไม่เห็นแล้วครับแต่อันนี้นะครับเนาะสามสิบแปดปีนะครับ ดูเก่าครับแต่ยังมีนะครับเห็นไหมครับ ยังมีรอยนะครับนี่ครับ ดูเก่านะครับ แต่ก็ยังพอรู้ว่ายังไม่ถึงยุคนี้นะครับเห็นไหมครับ ยังพอมีความต่างนะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ด้านหลังบ้างนะครับเนาะ เห็นไหมครับ การหล่อโบราณครับเนาะ พระเนื้อเก่านะครับหล่อใหม่แต่ใช้วิธีแบบ หล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับก็มีธรรมชาตินะครับ หล่อไม่เต็มนี่ครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผมนี่ครับ แต่เพื่อนๆพี่ดูร่องนะครับเห็นไหมครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่แล้วเพื่อนๆพี่ดูเม็ดกรวดเม็ดทรายในร่องนี้เห็นไหมครับ สนิมยังเข้าไปในรูนะครับผมเห็นไหมครับ นี่แล้วก็การสานกันของโลหะครับนี่ แล้วก็นี่ครับการไม่เข้ากันนะครับของโลหะหลากหลายนะครับวรรณะนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นทองเหลืองในยุคนั้นครับเนาะ จะออกนี่ครับสุกๆด้านๆนะครับนี่ครับมันจะเป็นทองเหลืองในยุคนั้นนะครับ นี่ครับ ดูนะครับสนิมเขียวเห็นไหมครับแล้วก็ ดินขี้เบ้าฝังเห็นไหมครับนี่ครับนี่ นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ก็นะครับเนาะ เล่นผ้านะครับมันมันมัน เปรียบเทียบกันได้นะครับเนาะเพื่อนๆพี่นะครับมันมีจุดนะครับมันมีจุดให้ดูนะครับ เราก็ไม่ได้ แอนตี้ใครนะครับเราก็ฟังแล้วเราก็มาวิเคราะห์นะครับ มันมีจุดให้ดูนะครับเนาะ ก็ นะครับเราก็มาวิเคราะห์ดูได้นะครับถ้านะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพี่แบบไปเชื่อเพราะแบบคนนั้นบอกไม่เชื่อเพราะคนนี้บอกเขา อย่างนั้นเขาอย่างนี้เขารับซื้อเขาดังอย่างไม่ใช่นะครับมัน มันดูได้นะครับเนาะของมันเก่าเอาสมมุติอย่างนี้นะครับอ่ะ พระร้อยห้าปีวัดห้วยเขนแต่มาเนื้ออย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่นะครับ ผมครับผมดังระดับประเทศนะครับคนติดตามนะครับแปดสิบล้านคนนะผมบอกอย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยผมรับผมซื้อมาแปดล้านนะสมมุตินะครับเพื่อนๆพี่เชื่อไหมครับ อ่ะผมถามจริงๆนะครับเนาะ ผมติดคนติดตามนะครับสิบล้านกว่าคนนะครับองค์นี้ผมเช่ามาห้าล้านเนี่ย นี่พระร้อยร้อยห้าปีนะครับเนาะสร้างปี สองสี่หกศูนย์นะเพื่อนๆพี่เชื่อไหมครับนี่ครับ เชื่อไหมครับ นะครับเนาะ นี่ครับ มันอยากให้ดูที่ของนะครับผมอยากให้ดูที่พระนะครับเนาะ อยากให้ดูที่พระครับนะมันเปรียบเทียบกันได้นะครับเนาะเนี่ยอ่ะ ของเปรียบเทียบกันได้นะครับเราดูเก่าเป็นนะครับเนาะ ความเก่าเราดูเป็นครับเนาะมันมีมันไม่ใช่มีแต่พระหรอกครับที่เก่านะครับมันมีเมืองเก่านะครับ พระพุทธรูปเก่านะครับเนาะบ้านเก่านะครับกระทะเก่าหม้อเก่ามันมีความเก่าหมดแล้วครับ นะครับ มันไม่ใช่มีแต่พระนะครับจะเก่าอย่างเดียวนะครับบ้านนี้เมืองนี้มันก็เก่าไปตามกาลเวลานะครับมันไม่ใช่มีแต่พระนะครับเก่า นะครับผมชอบไปไหว้พระตามที่ต่างๆนะแล้วผมก็ เอากล้องไปด้วยนะครับไปนั่งที่แบบพระเก่าๆนะครับที่เขาขุดเจอบ้างอะไรบ้างนะครับที่เขาไว้โชว์นะครับเราก็ไปนั่งส่องนะครับ นะครับไปนั่งส่องนั่งอะไรนะครับมันก็เห็นทองเก่านะครับทองเหลืองเก่านะครับ นะครับ ส่องอย่างนั้นนะครับแท้เพื่อนๆพี่นะครับผมจะแนะนำนะครับจะไม่ติดตาครับนะครับทองเก่าทองเหลืองเก่านะครับมันจะเป็นซาซาเม็ดๆครับ นะครับ มันจะเป็นซาซาเม็ดๆครับนะครับดูอย่างนั้นครับ ถ้าอยากจำให้ติดตานะครับไปนั่งดูอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับมีประโยชน์ครับ นะครับถ้าแบบอยากได้แบบศึกษาเนื้อจริงๆเลยนะครับเนาะตามวัดดังๆวัดอยุธยามันจะมี พวกขุดเจอนะครับขุดเจอ พระเก่าๆนะครับที่ผมไปที่อยุธยาที่ ที่วัดอะไรนะที่พระอยู่ตรงในโบสถ์ที่ปกโพคุมเศียรพระนะครับเนาะมันจะมีพวก เหมือนพระที่แบบถูกตัดเศียรนะครับวางๆอยู่รอบๆนะครับท่านผู้ชมพี่นะครับ ว่างๆก็ไปนั่งส่องกันดูนะครับอย่างนั้นนะครับนะเก่าแท้ครับเก่าแน่ครับเพื่อนๆพี่นะครับ อย่างนั้นนะครับ ถ้าอยากจำให้ติดตานะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะ พระหล่อเก่าครับ กับพระเนื้อเก่านะครับมาหล่อใหม่นะครับนี่ ก็พระห้วยพระห้วยเขนนะครับกับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนกับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับนี่ครับ ชัดๆชัดๆก็ตึงเนี่ยนะครับความตึงนี่นะครับเนาะ ความตึงกับความนี่ครับการเซตตัวของโลหะแล้วครับเหี่ยวยุบย่นนะครับตามุ้งการสานกันของโลหะนี่ครับ ที่เห็นชัดๆนะครับผมแล้วก็สนิมนะครับ สนิมแล้วก็ธรรมชาติการสร้างนะครับที่ยังพอแยกแยะได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเนี่ยขี้เบาแห้งๆนะครับพี่ๆนะครับแห้งๆนะครับ ฝังนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ